สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้แอดมินก็มีมุมมองของชาวต่างชาติมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วครับ โดยจุดเริ่มต้นของประเด็นในวันนี้ก็มีชาวไทยได้ไปโพสต์ในกลุ่ม Amazing World Culture Hub แก้วหน้าม้านิทานพื้นบ้านของประเทศไทย ข้อมูลจากเอกสารทางฝั่งไทยนะครับ บทละครเรื่องแก้วหน้าม้านี้ถูกประพันธ์ขึ้นโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าทินกร โดยบทประพันธ์นี้ถูกประพันธ์ขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 2 และเป็นที่นิยมสืบมา แม้กระทั่งในปัจจุบันนะครับ บทละครเรื่องนี้ก็กำลังจะถูกออนแอร์ในประเทศกัมพูชา จนทำให้เกิดประเด็นถกเถียงกันว่า จริงๆ แล้วละครเรื่องแก้วหน้าม้าเป็นของใคร เราไปรับชมและรับฟังมุมมองของชาวกัมพูชาว่าพวกเขานั้นจะมีมุมมองและความคิดเห็นอย่างไร ไปรับชมและรับฟังกันเลยครับ ขอบคุณเนื้อหาที่น่าสนใจจาก Amazing World Culture Hub ด้วยนะครับ โดยมุมมองของชาวกัมพูชาคนที่ 1 กันเลยนะครับ เขาก็ได้แสดงมุมมองไว้ว่า แม้ว่าคุณจะเคยเล่นนิทานเหล่านี้มาก่อน ฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นของคุณหรือไม่ คอมเมนต์ถัดมาครับ ภาพยนตร์ชาวกัมพูชาในประเทศไทย ฮ่าฮ่าฮ่า มุมมองของชาวกัมพูชาคนต่อมากันเลยครับ สมัยนั้นหนังเขมรดังมากในยุคก่อน และเรื่องราวของแก้วหน้าม้า หรือธิดาหน้าม้าก็ถูกนำไปแสดงที่ประเทศไทย แล้วไทยก็ก๊อปมาแสดง คอมเมนต์ถัดมาครับ เขาก็ได้ตอบกลับเพื่อนร่วมชาติของเขาไว้ว่า ใช่ เนื่องจากประเทศของเรานั้นมีเหตุการณ์แย่ๆ เอกสารหลายอย่างนั้นหายไป และเพื่อนบ้านต้องการจะอ้างสิทธิ์การเป็นเจ้าของ คอมเมนต์ถัดมาครับ ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวไทยที่เขาได้เปิดประเด็นไว้ว่า ผู้แต่งก็คือคนไทย และชื่อก็ยังเป็นคำไทยด้วย จากนั้นก็มีชาวกัมพูชาจำนวนมากได้มาแสดงคอมเมนต์ โดยคอมเมนต์คนที่ 1 เขาก็ได้แสดงมุมมองไว้ว่า แต่ที่มาของหนังเรื่องแรกในประเทศของคุณนั้นเป็นการซื้อหนังจากเขมรมาฉาย มุมมองถัดมาครับ โกหกอีกแล้ว นี่มันคือการหลอกลวง มุมมองของชาวกัมพูชาคนต่อมากันเลยครับ เขาก็ได้แสดงมุมมองไว้ว่า คัดลอกมาจากเรื่องโบราณของเขมร มุมมองถัดมาครับ เราทราบดีว่าการศึกษาของพวกคุณนั้นเป็นแบบไทยๆ มันหมายถึงประวัติศาสตร์ที่ปลอม ดังนั้นอย่ามาไทยกับฉัน มุมมองของชาวกัมพูชาคนต่อมากันเลยครับ ขโมย คอมเมนต์ถัดมากันเลยครับ ตอนนั้นภาพยนตร์หรือละครของกัมพูชานั้นดังมาก และไทยก็ซื้อไปฉายในประเทศของเขา ไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะ ยังมีอีกหลายเรื่อง มุมมองถัดมาครับ ไทยนำนิทานพื้นบ้านเขมรมาเล่นเป็นแก้วหน้าม้า คอมเมนต์ถัดมาครับ หนังเขมรตั้งแต่ 1968 ชื่อเกิลมุกเสก คอมเมนต์ต่อมาครับ ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวไทยที่ได้ตอบกลับคอมเมนต์เมื่อกี้ไว้ว่า ชื่อก็เป็นภาษาไทย หนังเรื่องนี้ตีพิมพ์ระหว่างอาณานิคมเขมรแห่งสยาม คอมเมนต์ถัดมาครับ ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาที่ได้ตอบกลับคอมเมนต์ชาวไทยอีกหนึ่งรอบไว้ว่า อย่าเปลี่ยนประวัติศาสตร์ สยามนั้นเพิ่งพิชิตเขมรมาแค่บางเมือง และเคยควบคุมเขมรเพียงไม่กี่เมืองเท่านั้น คอมเมนต์ถัดมากันเลยครับ ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวไทยที่ได้ตอบกลับคอมเมนต์เมื่อกี้อีกหนึ่งครั้งไว้ว่า ตลกกับชาวกัมพูชาจริงๆ ผู้เขียนแก้วหน้าม้าก็คือพระองค์เจ้าทินกร คอมเมนต์ต่อมาครับ ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาที่ได้ตอบกลับชาวไทยอีกหนึ่งครั้งไว้ว่า เป็นเรื่องปกติ นักเขียนชาวไทยชอบเขียนเรื่องราวมากมายจากเขมรดั้งเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวกับวัฒนธรรม ฮ่าฮ่าฮ่า มุมมองต่อมาครับ กษัตริย์ไทยโบราณสอนให้ขโมยวัฒนธรรมประเทศเพื่อนบ้าน คอมเมนต์ต่อมากันเลยครับ เขาก็ได้ให้ข้อมูลไว้ว่า เมื่อสยามมาโจมตีละแวกเมืองสยามนั้นได้พิชิต และก็รวบรวมทรัพย์สิน ความรู้ กฎเกณฑ์ ประเพณี และเรื่องราว ตลอดจนถึงวัฒนธรรม ศิลปะการต่อสู้ วัตถุมงคล นักวิชาการ กวี แพทย์ นาฏศิลป์ แม้แต่แม่ทัพ แล้วเอาไปสู่สยาม มุมมองของชาวกัมพูชาคนต่อมากันเลยครับ เขาก็ได้แสดงรูปภาพและให้ข้อมูลไว้ว่าเขมรในปี 1968 มุมมองต่อมากันเลยครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและแบ่งปัน และชอบวัฒนธรรมเขมรของคุณ มุมมองของชาวกัมพูชาคนต่อมากันเลยครับ จำไว้ว่าคุณเกิดหลังอาณาจักรเขมรและหลังอยุธยาด้วย มุมมองต่อมากันเลยครับ 1968 นั้นไทยซื้อหนังจากกัมพูชา มุมมองต่อมากันเลยครับ ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวไทยที่ได้ตอบกลับคอมเมนต์เมื่อกี้ไว้ว่า ไทยนั้นซื้อแม้กระทั่งชื่อของไทยหรอ มุมมองต่อมาครับ ชาวกัมพูชาก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์ชาวไทยหนึ่งครั้งไว้ว่า ในภาพนั้นเขียนเป็นคำไทย อย่างตัวอย่างที่ว่าเมื่อเขมรซื้อภาพยนตร์จากประเทศไทย ยังแปลเป็นภาษาเขมรและเขียนโปสเตอร์เป็นภาษาเขมรด้วย มุมมองต่อมากันเลยครับ วัฒนธรรมและประเพณีไทยนั้นได้รับอิทธิพลมาจากเขมร มุมมองของชาวกัมพูชาคนต่อมากันเลยครับ สงสารชาวสยาม พยายามเขียนเอกสารปลอมโดยไร้ประโยชน์ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมาครับ พวกเขาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ แต่ก็พยายามบิดเบียนมัน คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาก็ได้ให้ข้อมูลไว้ว่า แก้วมุกเสกเขียนโดยอังดุง ราชาแห่งกัมพูชาสมัยอุดง มันคือกัมพูชาไม่ใช่ไทย แต่ในขณะนั้นกัมพูชาอยู่ภายใต้การควบคุมของสยามและไดเวียดหรือเวียดนาม ดังนั้นสยามพวกเขาจึงคิดว่ามันเป็นของพวกเขา มุมมองของชาวกัมพูชาคนต่อมากันเลยครับ เขาก็ได้ให้ข้อมูลไว้ว่า ชื่อดั้งเดิมของเรื่องนี้คือแก้วหัวม้า สยามนั้นได้คัดลอกไปแล้วตั้งชื่อใหม่ว่าแก้วหน้าม้า ชาวกัมพูชายุคใหม่จึงเรียกชื่อว่าแก้วหน้าม้าตามสยาม และนี่ก็คือมุมมองและความคิดเห็นของชาวกัมพูชา ความคิดเห็นเหล่านี้เป็นเพียงความคิดเห็นของคนบางกลุ่ม รับชมเพื่อความบันเทิง แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ